สวัสดีครับอ๊อดบางเลนครับ สงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ผมได้กลับไปเที่ยวที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ณ บ้านสามขา ตำบลเสียว อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ พามาชมบรรยากาศมุมสูงของหมู่บ้านนะครับ อันนี้อยู่ที่บ้านของผมเองนะครับ บ้านของภรรยาครับผม แม่ยายกำลังรดน้ำต้นไม้รดน้ำไล่ฝุ่นต่างๆที่พื้นนะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะครับ แต่กลางวันก็ดุเดือดเหมือนกันนะครับ สี่สิบ บวกบวกเลยครับ ชุมชนที่นี่น่ารักนะครับ เวลาเราจะเดินไปวัดไปซื้อของตามร้านค้าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือช่วงค่ำๆนะครับ เราสามารถเดินเฉียดบ้านหรือมุดใต้ถุนบ้านเดินเฉียดรั้วบ้านเขาไปได้เลยนะครับ บางทีเขานั่งกินข้าวอยู่ในครัวนี่เราเดินทะลุผ่านไปได้เลย เรียกว่าเป็นกันเองแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันเป็นอย่างดีนะครับ เป็นชุมชนเล็กๆที่น่ารักครับ ในภาพนะครับเป็นวัดบ้านสามขานะครับ ซึ่งศาลาหลังใหญ่ที่เราเห็นนี่นะครับ ก็สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมีการฉลองศาลารวมถึงการทำบุญวันสงกรานต์ในคราวเดียวกันเลยนะครับ ที่เห็นไกลๆนะครับ มีคณะหมอลำคณะใหญ่นะครับ มาจัดแสดงเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในคืนวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมาด้วยครับในส่วนของชาวบ้านบ้านสามขานะครับ ก็ร่วมกันจัดขบวนพระป่านะครับ เพื่อทำบุญเนื่องในวันสงกรานต์และงานฉลองศาลาในครั้งนี้ด้วยนะครับ นี่ครับบ้านน้าก็จ้างรถแห่มาเลยนะครับ เรียกว่าคลึกครื้นพอสมควรครับ
ผลงานเพลงสั่งจองขึ้นมาแล้วจัดให้เป็นช่วงๆไปกันละกันนะครับผมสามต่อพลังพลังอายจนทนได้บ่อายจนทนบ่ได้ดอกแต่ว่าอายของ
พามาบินชมรอบๆตัวหมู่บ้านนะครับ ที่นี่เจริญขึ้นมากๆนะครับ ร้านค้าชุมชนตลอดจนถนนหนทางน้ำไฟนะครับ ครบครันสะดวกสบายครับ แต่ถ้าจะต้องติสักหน่อยก็คงเป็นในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต รวมถึงผู้ให้บริการ ไวไฟ ต่างๆ ก็ไม่ค่อยจะครอบคลุมนะครับ อินเทอร์เน็ตในส่วนของค่ายสีเขียวที่ผมใช้อยู่เรียกได้ว่าเข้าไปที่นี่แล้วรู้สึกว่าอยู่ในโลกแห่งอินเทอร์เน็ตช้านะครับ เรียกว่าล้าหลังพอสมควรเลยทีเดียวครับ อย่างที่ผมเกริ่นตอนแรกนะครับ ในคืนวันที่ สิบสี่ นะครับ ก็มีหมอลำคณะใหญ่นะครับ มาเล่นที่วัดเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองด้วยนะครับ ผมกับลูกชายก็ไม่พลาดเช่นกันนะครับ เริ่มแสดงตั้งแต่สี่ทุ่มนะครับ และสิ่งที่ทำให้ผมต้องเซอร์ไพรส์นะครับ ก็ การแสดงนี้นะครับ มาจบลงตอนเช้านะครับ อย่างที่ผมถ่ายเนี่ย ก็ประมาณเกือบๆหกโมงเช้านะครับ สิริรวมการแสดงก็ปาเข้าไป แปด ชั่วโมงกว่าได้นะครับ สุดๆจริงๆเลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนติดตามมาถึงตอนนี้นะครับ ก็เป็นอีกบรรยากาศน่ารักน่ารักของชาวศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอ๊อดบางเลนครับ สวัสดีครับ